หน่อไม้ในปีนี้คือแม่ที่ดีในปีหน้า หมายความว่าเราจะเลือกคัดไซส์ไว้ลำหน่อไม้หน่อใหญ่ๆตั้งแต่ตอนนี้นะคะ หน่อใหญ่ๆเก็บไว้ให้เขาขึ้นเป็นลำไผ่ เขาก็จะเป็นแม่ในอนาคตก็คือแม่ของไผ่ในปีหน้า เมื่อถึงฤดูฝนในปีหน้าหน่อไม้ที่ออกมาก็จะมีขนาดใหญ่ตามไซส์ของแม่เขา แต่ก็จะใหญ่กว่าแม่เขาขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ถ้าแม่เขาใหญ่เขาก็จะใหญ่ตามแม่ แต่ถ้าแม่เขาเล็กนะคะ เขาก็จะเล็กตามแม่นะ เท่าที่จิ๊ดได้ลองสังเกตดูนะคะ จิ๊ดเห็นว่าหน่อไม้หน่อแรกของปีในแต่ละกอนะคะ จะขึ้นมาเนี่ยใหญ่เลยค่ะ เป็นหน่อที่ใหญ่ก่อนเลย จิ๊ดก็จะเลือกเก็บหน่อใหญ่หน่อนั้นเอาไว้นะคะ หน่อที่ 1 ก็คือเก็บไว้เพราะว่ามันใหญ่ใช่ไหม แต่ถ้ามันเล็กอ่ะก็จะไม่เก็บนะคะ หักออกนะคะ ทุกคน ธรรมชาติของหน่อไม้ก็คือยิ่งหักออก ยิ่งแตก ยิ่งออกมาเยอะนะคะ หน่อไม้ยิ่งออกเยอะ ถ้าเราไม่หักไปกินเลยนะคะ หน่อไม้ก็จะยิ่งน้อยนะคะ ยิ่งหักยิ่งเยอะนั่นเอง แต่สำหรับจี๊ดนะคะ ก็คือถ้าหน่อแรกออกมาแล้วหน่อใหญ่เลยเนี่ย เห็นเลยว่าเออใหญ่ ก็จะเก็บเอาไว้ให้เขาเป็นลำไผ่ เพื่อเป็นไผ่ใช้ลำในปีต่อๆไปนะคะ ส่วนหน่อที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ถัดมาก็จะหักออกหักออกนะคะ คราวนี้เรายิ่งหักเขาก็จะยิ่งออกมาเรื่อยๆใช่ไหม ทีนี้เราก็มาคัดไซส์อีกทีนึง เมื่อช่วงใกล้จะหมดฤดูฝนแล้วเนี่ย ก็มาคัดเอาอีกทีนึงนะคะ ว่าหน่อไหนใหญ่ก็เก็บไว้นะคะ หน่อนี้นะคะที่เห็นเป็นรอยหักออกไปนี้จริงๆแล้วจี๊ดตั้งใจจะไว้ลำเขานะคะ เพราะว่าเขาใหญ่มากเลย หน่อนี้ใหญ่เท่าขาเลยนะคะ แต่ว่าญาติพี่น้องเขาไม่รู้ไงว่าเราจะไว้ลำนะคะ เขาก็มาหักออกไปอะเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ยังเหลืออีกลำหนึ่งอยู่ แต่ทีเนี้ยมันก็จะเล็กลง ทีเนี้ยปีหน้านะคะ จี๊ดก็จะมีไผ่ที่หน่อเล็กลงนะคะ เนื่องจากว่า ไผ่หน่อใหญ่ๆเนี่ยที่ตั้งใจจะเก็บเอาไว้ ตั้งใจจะไว้ลำเนี่ยโดนหักไปหมดแล้วนะคะ โดยญาติพี่น้องเรานั่นเอง เราก็ไม่ได้บอกกล่าวเขาล่วงหน้าเนาะว่าเราจะไว้ลำไหนใช่ไหมคะ เขามาถึงเขาก็ไม่รู้ เขาก็หักออกไป ธรรมชาติของไผ่นะคะ ก็จะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีนะคะ สังเกตดูปีที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 เนี่ยลำเขาจะค่อยๆใหญ่ขึ้นทุกปีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับแม่เขาด้วยอย่างที่บอกนะคะ ถ้าแม่ใหญ่เขาก็จะใหญ่ตามแม่ ถ้าแม่เล็กเขาก็จะเล็กตามแม่นะคะ ไผ่ของจี๊ดนะคะ เป็นไผ่สร้างไพรนะคะ ปกติแล้วเขาจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้เวลาขุดคลองนะคะ จี๊ดก็ให้แมคโครนะคะ โยนดินใส่เขาก็เลยใหญ่ขึ้นมานะคะ ปกติแล้วก็จะไม่ใหญ่ขนาดนี้ ไผ่สร้างไพรนะคะ เป็นไผ่ที่ใช้ลำได้ดีเลยละค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยกรวงนะคะ ค่อนข้างจะตันลำแน่นนะคะ เนื้อแน่นใช้ได้ดี ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ลำไผ่เนี่ย ก็คือแนะนำให้ตัดในหน้าแล้งนั่นเองนะคะ เพราะว่าส่วนตัวจี๊ดเองนะคะ นอกจากที่จะมีหน่อไม้เอาไว้กินหน่อแล้วเนี่ย ก็ยังต้องการที่จะใช้ลำไผ่ด้วยค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ